อัสสลามุอะลัยกุมปากีสถาน मेरा नाम नूर है मैंไทยแลนด์से हूँ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และวันนี้นะทุกคนค่ะ <laughs> background คือโต๊ะทำงานขวัญเองนะคะคือแบบไม่รู้ว่าจะไปตั้งมุมไหนแล้วนะคะขึ้นไปบนดาดฟ้าก็ขี้เกียจนะคะเดี๋ยวไม่แน่ก็อาจจะขึ้นไปตั้งกล้อง พูดคุยกันอยู่บนดาดฟ้าจริงๆแล้วคือมันเสียงดังมากทุกคนค่ะกลางวันอะไม่รู้ว่าเพื่อนบ้านเอ่ยอะไรเอ่ยรถมอเตอร์ไซค์เอ่ยอะไรเอ่ยรถยนต์เอ่ยอะไรอย่างเงี้ยเสียงแตรรถอะไรเงี้ยคือเสียงดังมากนะคะก็เลยแบบเอานะช่วงนี้แหละนะนั่งอยู่ในห้องนี่แหละนะคะโต๊ะทำงานตัวเองมันก็พอแบบกลบเสียงได้หน่อยนึงนะคะปิดประตูนะคะ นะสำหรับวันนี้นะคะขวัญก็จะ relax นะคะคือแบบจริงๆแล้วเนี่ย คืองานอะมีเยอะมากนะทุกคนค่ะแต่ว่าแบบเอาอัดสักคลิปวิดีโอ2คลิปวิดีโอก็ยังดีเนาะดีกว่าแบบไม่มีคลิปวิดีโอเอาไว้ลงเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ สำหรับวันนี้เนาะขวัญก็จะมาชวนเพื่อนๆคุยนะคะชวนคุยนะคะ ในเรื่องของ ทำไมนะคะขวัญเนี่ยถึงตัดสินใจแต่งงานกับคนต่างชาตินะคะเขามีดีอะไรนะคะทำไมถึงต้องแบบมาแต่งงานกับเขานะคะ คือจริงๆแล้วว่าเราไม่รู้หรอกนะคะว่าคู่เราเนี่ยจะอยู่ที่ไหนนะคะจะอยู่ใกล้เราจะอยู่ไกลเราหรืออยู่ที่ไหนเราไม่รู้นะคะเพราะว่าทุกอย่างอัลเลาะห์เป็นคนกำหนดให้เราเนาะแม้กระทั่งการเดินทางในชีวิตของเรานะคะ การที่เราจะมีคู่ครองนะคะทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับอัลเลาะห์เนาะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยอัลเลาะห์ได้กำหนดมาให้เราแล้วนะคะซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าใครนะคะจะได้มาแต่งงานกับเราเราจะได้ไปแต่งงานกับใครนะคะ คือจริงๆนะขวัญก็ไม่ได้คิดหรอกนะคะว่าจะได้แต่งงานกับคนต่างชาตินะทุกคนค่ะคือขวัญเนี่ย จริงๆแล้วตอนที่ทำงานก็คือทำงานอย่างเดียวนะทุกคนค่ะก็มีคนคุยแต่ว่าคือแบบไม่ได้จริงจังอะไรอะไรเงี้ยคือแบบจริงๆแล้วอิสลามก็ไม่ควรที่จะแบบ คบกันเป็นแฟนโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะคะทุกคนค่ะคือมันก็เป็นข้อห้ามอยู่แล้วอะไรอย่างงี้นะคะซึ่งขวัญก็ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้คิดว่าจะแต่งงานเลยคือความรู้สึกนะตอนนั้นนี่ยังแบบว่าอยากจะทำงานอะไรเงี้ยนะคะคืออยากทำงานส่งเงินให้แม่ใช้หนี้อะไรเงี้ยนะคะทุกคนค่ะคือ จริงๆแล้วเนี่ย การที่เรานะคะจะแต่งงานกับใครสักคนนะคะขวัญคิดว่าหลายๆคนเนี่ยคงคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าการที่เราจะแต่งงานกับใครสักคนเนี่ยเขาเป็นคนยังไงนะคะเขาดีหรือเปล่าเขาจะดูแลเราได้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะคะ รวมไปถึงนู่นนะคะครอบครัวเขาเป็นยังไงนะคะเขาจะรับครอบครัวเราได้หรือเปล่านะคะเราพอไปเจอครอบครัวเขาแล้วเนี่ยเราจะเข้ากับครอบครัวเขาได้หรือเปล่านะคะทุกคนค่ะคือมันเป็นอะไรที่ใหญ่มากนะถ้าสำหรับขวัญนะคะณตอนนั้นนะคะทุกคนค่ะคือแบบคือมันเป็นอะไรที่ยากมากนะการแต่งงานกับคนต่างชาติซึ่งเราเนี่ยคุยกันคนละภาษาเลยนะคะคือมันไม่ได้แบบคุยกันรู้เรื่องง่ายๆเหมือนภาษาเดียวกันใช่ไหมคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ตัดสินใจยากอยู่นิดนึงนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยขวัญก็นะดูอาทุกคนค่ะดูอาละหมาดอิสติคอเราะห์นะคะว่าเราเนี่ยจะได้คู่ครองคนนี้หรือเปล่านะคะถ้าเขาเป็นคนดีจริงนะคะเขามีศาสนาของอัลเลาะห์นะคะเขา รักเราเพื่ออัลเลาะห์ก็ขอให้เราได้แต่งงานกันก็แค่นั้นเองนะทุกคนค่ะคือไม่ได้มีอะไรเลยนะคะคือขอดุอาจากอัลเลาะห์อย่างเดียวถ้าเขาแบบเป็นคู่เราจริงๆก็ขอให้ได้แต่งงานกันแค่นั้นเองนะคะแล้วก็พอหลังจากนั้นก็ทุกคนค่ะ ก็โอเคถ้าคิดว่า ในความรู้สึกของเรานะคะนอกเหนือจากที่เราเนี่ยขอดุอาแล้วนะคะคือขอพรกับอัลเลาะห์แล้วอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเราแหละว่าเราจะตัดสินใจยังไงว่าเราจะดลใจให้เราเนี่ยตัดสินใจยังไงนะคะสุดท้ายก็ดลใจให้เราเนี่ยให้ขวัญเนี่ยตัดสินใจแต่งงานนะทุกคนค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยสามีขวัญนะเขาก็มีดีหลายอย่างนะทุกคนค่ะถึงแม้ว่าจะมีข้อเสียก็ตามแต่แต่คือข้อเสียขวัญจะไม่พูดถึงเลยเพราะมันมีแค่นิดเดียวนะคะข้อดีเขามีเยอะมากนะเพราะฉะนั้นขวัญจะไม่พูดถึงเลยนะคะนะขวัญจะพูดถึงแค่ข้อดีคิดถึงแค่ข้อดีของเขานะคะทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นแหละสิ่งที่ขวัญตัดสินใจมาแต่งงานกับเขานะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าประเทศของเขาสภาพแวดล้อมบ้านของเขาหรือว่าแม้กระทั่งครอบครัวของเขาหรือว่าคนรอบข้างของเขาอย่างเงี้ยเขาจะเป็นยังไงมันก็อีกเรื่องนึงนะทุกคนค่ะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวสามีเรานะคะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่กับคนอื่นนะคะเราอยู่กับสามีเราเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราตัดสินใจมาแต่งงานกับคนต่างชาติเนี่ยหนึ่งแหละที่ขวัญ รู้สึกได้เลยก็คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบตื่นเต้นนะมันเหมือนอะไรที่แบบ ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้เรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนได้รู้จักกับคนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนนะคะได้เห็น ทัศนียภาพต่างประเทศได้เห็นผู้คนที่แบบเขาไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนเรานะคะได้รู้ว่าประเทศที่เขาอยู่มันเป็นยังไงนะคะได้รู้ว่าผู้คนที่นี่มันเป็นยังไงนะเขาอาศัยอยู่กันแบบไหนอะไรเงี้ยนะคะนะคือนั่นแหละสิ่งที่ขวัญตื่นเต้นมากนะคะแล้วนอกเหนือจากนั้นก็คือการที่เราได้มาใช้ชีวิตอยู่กับคนที่เราไม่รู้จักก็คือสามีของเรานั่นแหละคือมาเจอหน้ากันแต่งงานกันค่อยมาเรียนรู้กันทีหลังทุกคนค่ะทุกอย่างเลยขวัญเนี่ยทุกอย่างเลยนะคะคือต้องมาเรียนรู้กันทีหลังนะคะก่อนที่จะตัดสินใจมาแค่ดูอากับอัลเลาะห์แค่นั้นเองนะคะแล้วก็อัลเลาะห์ดลใจให้ตัดสินใจแต่งงานกับคนต่างชาติเนี่ยกับสามีณปัจจุบันเนี่ยก็คือไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงเลยนะคะคิดแค่ว่าถ้าอัลเลาะห์ ให้เราตัดสินใจแบบนี้แล้วมันต้องเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราแน่นอนนะคะคิดแค่นั้นเองนะคะพอหลังจากนั้นก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะคะ ทำอาหารไม่เป็นก็ทำเป็นนะคะดูแลบ้านไม่เป็นก็ต้องดูแลให้เป็นอะไรเงี้ยทุกคนค่ะคือต้องพยายามทำทุกอย่างเปลี่ยนตัวเองจากที่เป็นคนขี้เกียจอยู่แล้วอะไรเงี้ยทุกคนค่ะอันนี้สมมุตินะ ถ้าสมมติว่าเป็นคนขี้เกียจอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือถ้าสมมติว่ามาแต่งงานมีคู่อะไรเงี้ยอยู่กับสามีหรือว่ามีลูกอะไรเงี้ยมันก็ต้องเปลี่ยนตัวเองใช่ไหมทุกคนคะนั่นแหละนะมันก็ต้องเปลี่ยนตัวเองหลายอย่างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราตัดสินใจมาณวันนั้นนะคะจนถึงวันนี้มันก็ดีนะสำหรับขวัญนะคะดีนะคะแต่ขวัญก็อยากให้คนอื่นหลายๆคนเนี่ยโชคดีเหมือนเรานะโชคดีเหมือนขวัญนะคะโชคดีเหมือนหลายๆคนที่เขาเจอนะทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นก็ ก่อนที่จะตัดสินใจมาเนาะก็ จริงๆแล้วคนที่เป็นต่างศาสนิกนะคะก็สามารถที่จะขอดุอากับอัลเลาะห์ได้นะทุกคนค่ะขอไปเลยนะคะว่าเนี่ย ผู้ชายคนนี้ดีไหมนะคะเขามีศาสนาของอัลเลาะห์ไหมนะคะขอดุอาไปเลยนะคะไม่แน่อัลเลาะห์ก็อาจจะตอบรับดุอาของเราก็ได้นะคะเพราะอัลเลาะห์ตอบรับดุอาของทุกคนอยู่แล้วมนุษย์ในโลกนี้อัลเลาะห์ตอบรับดุอาอยู่แล้วนะคะอัลเลาะห์ตอบรับคำขอพรอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถขอได้ขอไปเลยนะทุกคนค่ะนะ นั่นแหละสำหรับขวัญก็นะทุกคนค่ะมาถึงณปัจจุบันนี้ก็คือสามีขวัญก็ดูแลขวัญดีมากนะคะขวัญคิดไม่ผิดที่ตัดสินใจแต่งงานกับเขาในวันนั้นนะคะจนถึงวันนี้เป็นเวลา7ปีกว่าจะ8ปีเขาดูแลขวัญดีมากนะทุกคนค่ะคือมันก็อาจจะมีเรื่อง ผิดใจกันนิดหน่อยเรื่อง งอนกันนิดหน่อยอะไรเงี้ยธรรมดามันลิ้นกับฟันมันอยู่ด้วยกันมันก็ต้องกระทบกระทั่งกันมั่งแต่ก็คือมันก็ไม่ได้ถึงแบบว่าต้องมาเลิกลากันไปต้องแบบทะเลาะกันใหญ่โตไม่มีนะทุกคนค่ะคืออะไรเบานิดเบาหน่อยเราก็แบ่งปันกันนะทุกคนค่ะเราก็อภัยให้กันก็คือคุยกันนะทุกคนค่ะคุยกันคืออันดับแรกเลยต้องคุยกันนะทุกคนค่ะคือแบบนี้ไม่ชอบนะแบบนั้นนะไม่เอานะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ถูกมันไม่ดีมันไม่ควรนะอะไรอย่างเงี้ยคือขวัญเนี่ยก็เป็นคนที่เงียบนะทุกคนค่ะถ้าแบบเกิดปัญหาอะไรมาขวัญจะเงียบก่อนอันดับแรกสามีก็เหมือนกันก็จะเงียบก่อนอันดับแรกพอหลังจากที่ทุกต่างฝ่ายต่างเย็นแล้วอ่ะต่างใจเย็นแล้วก็คือค่อยมานั่งคุยกันอะไรเงี้ยว่าแบบนี้ไม่ได้นะอะไรเงี้ยเธออย่าทำแบบนี้นะคุณอย่าทำแบบนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยบางทีแล้วอีกอย่างนึงบางที อะไรที่คุณไม่ชอบคุณก็บอกนะอะไรที่คุณชอบคุณก็บอกอะไรอย่างเงี้ยคือต่างคนต่างก็บอกอะไรเงี้ยก็แลกเปลี่ยนความรู้กันอะไรเงี้ยคือขวัญจะบอกว่าขวัญกับสามีเนี่ยก็คือมาเรียนรู้กันหลังแต่งงานทุกอย่างเลยนะทุกคนค่ะแม้กระทั่งเรื่องส่วนตัวเรื่องสารพัดเรื่องกับข้าวเรื่องในบ้านคือทุกเรื่องนะทุกคนค่ะขวัญมาเรียนรู้กันหลังแต่งงานหลังนิกะหมดเลยทุกคนค่ะไม่ได้แบบเรียนรู้กันมาก่อนหน้านั้นคือไม่รู้ คนที่ไม่รู้จักกันมาอยู่ด้วยกันมันมักจะตื่นเต้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือแบบว่าบางทีอยู่ไปตั้งนานเป็นปีเพิ่งรู้ว่าอ๋อเธอแบบชอบแบบนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยคือเรียนรู้กันเป็นปีๆเลยทุกคนค่ะกว่าจะแบบปรับตัวเข้าหากันได้อะ คือแบบมันเป็นอะไรที่จะยากไหมจะว่ายากไหมมันไม่ยากนะสำหรับเราถ้าเราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ มันตื่นเต้นนะทุกคนค่ะมันตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาว่าเราทำแบบนี้ไปสามีเราจะชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยเราทำอันนี้ให้สามีเราจะภูมิใจกับเราไหมจะดีใจกับเราไหมอะไรเงี้ยเราทำแบบนี้ได้อะไรเงี้ยสามีจะดีใจไหมอะไรเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นนะทุกคนค่ะนั่นแหละสำหรับขวัญนะทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นก็ขวัญก็ อยากจะให้หลายๆคนนะคะที่จะตัดสินใจแต่งงานกับคนต่างชาติเนาะก็ คือจริงๆแล้วเนี่ยการที่เรียนรู้กันก่อนมันก็เป็นสิ่งที่ดีดูใจก่อนมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่ว่าสำหรับอิสลามแล้วเนี่ยคือถ้าสมมติว่าผู้ชายคนนั้นดีจริงนะคะมีศาสนาจริงเขาจะไม่มาแบบพูดเล่นกับเราไม่มา คือไม่มาเสียเวลากับเรื่องที่ไร้สาระว่างั้นเถอะเขาจะขอเราแต่งงานเลยถ้าเขาเป็นคนดีจริงมีศาสนาของอัลเลาะห์มีอิหม่านนะคะมีความศรัทธาในพระเจ้ามีความศรัทธาในอัลเลาะห์เนี่ยคือถ้าสมมติเขาเห็นเราปั๊บเขารู้ว่าเราเป็นคนดีนะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะขอเราแต่งงานทันทีเลยอะไรเงี้ยเราก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมทุกคนค่ะคือเตรียมตัวในที่นี้ก็คือต้องรู้ศาสนาอิสลามนะคะทุกคนค่ะไปเรียนรู้ศาสนาอิสลามให้มันถ่องแท้แจ่มแจ้งนะคะแล้วก็ค่อยเข้ารับอิสลามนะคะนะคะแล้วค่อยแต่งงานเนาะมันจะได้แบบไม่มีข้อสงสัยไม่มีข้อแบบมาติว่าทำไมแบบโน้นนี่นั่นทำไมต้องมีคำถามมากมายเลยนะคะนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็การที่เราได้เรียนรู้ศาสนาอิสลามก่อนมันก็จะดีต่อการที่เราตัดสินใจกับคนต่างชาติที่เป็นมุสลิมนับถือศาสนาอิสลามนะคะนั่นแหละทุกคนค่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะมันก็ไม่ได้มีแบบ อะไรมากมายทุกคนค่ะวันนี้ก็แค่แบบมานั่งชวนคุยกันเนาะขวัญก็ชวนเพื่อนๆคุยนะคะเพื่อนๆค่ะก็ใครที่แบบว่าเข้ามาฟังคลิปวิดีโอขวัญเนี่ยมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าไม่กล้าที่จะคอมเมนต์เนี่ยก็สามารถที่จะ add Facebook ขวัญเนี่ยมาได้นะคะขวัญจะแปะลิงก์ Facebook ขวัญเนี่ยไว้ใต้คลิปวิดีโอเนาะแล้วก็ส่งข้อความมาถามขวัญหลังไมค์ได้นะทุกคนค่ะนะนั่นแหละนะคะสำหรับวันนี้เนาะขวัญก็ มาชวนเพื่อนๆคุยนะคะว่าทำไมถึงตัดสินใจกับคนต่างชาตินะคะจริงๆแล้วก็นะทุกคนหามันก็ขวัญจะบอกว่าคนต่างชาติมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากผู้ชายทางบ้านเราหรือว่าผู้ชายทั่วๆไปนะทุกคนค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะต่างแค่ศาสนานะทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นก็นิสัยนะคะเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแตกต่างกันไปแต่ว่าเรื่องนิสัยของคนเราเนี่ยมันก็มีปนกันไปทุกคนค่ะที่ไหนมันก็มีมันก็เป็นนะคะมันอาจจะมีเห็นแก่ตัวบ้างแหละจนรวยปนกันไปนะทุกคนค่ะคือมันไม่ได้ บ่งบอกแน่ชัดนะคะว่าใครจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะเพราะว่าการที่เราตัดสินใจเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราตัดสินใจมาแบบนี้นะทุกคนค่ะแต่งงานกับคนต่างชาติเนี่ยเขาจะ รวยหรือไม่รวยอันนั้นมันเป็นอีกเรื่องนึงทุกคนค่ะบางทีรวยแต่ว่านิสัยแย่ก็ไม่ไหวนะทุกคนค่ะแต่ว่าบางคนเนี่ยคือไม่ได้จนหรือไม่ได้รวยฐานะปานกลางเนี่ยแต่เขานิสัยดีมีศาสนาอย่างเงี้ยก็ควรแหละที่เราจะไปอยู่กับเขาได้นะคะเขาต้องดูแลเราได้แน่ๆนะทุกคนค่ะแต่ว่าถ้าแบบ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รวยไม่ได้ฐานะปานกลางแต่ว่าจนก็ไม่ใช่เขาก็พอมีอยู่มีกินอย่างเงี้ยแต่ก็เขาก็เป็นคนดีอย่างเงี้ยดีกว่าที่เราไปแต่งงานกับคนรวยแล้วแบบนิสัยเสียใช่ไหมทุกคนหานะเพราะฉะนั้นก็เราอย่าไปมองแค่ว่าเขารวยนะคะเขามีโน่นมีนี่มีนั่นเขาต้องดูแลเราได้แน่ๆนะคะใช่ค่ะเขาดูแลเราได้แน่นอนแต่ว่าเราจะมีความสุขไหมอ่ะ ถ้าในเมื่อแบบแต่งงานมาแล้วเขาก็มัวแต่ทำงานทำงานทำงานแบบกลับมาบ้านก็ คือโน่นนี่นั่นคือไม่ได้สนใจเราเลยก็มัวแต่ทำงานกลับมาก็พักผ่อนนอนตื่นเช้ามาก็ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้มีเวลาให้เราเลยหรือว่าแบบรวยก็จริงแต่ว่าคือแบบบ้าบอคือประมาณว่าแบบ อะไรก็ไม่ได้โน่นนี่นั่นอะไรก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือดูแลเราหมดทุกอย่างแต่ว่าญาติโกโหติกาเราไม่เอาแบบนั้นก็ไม่ไหวนะทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะตัดสินใจมาแต่งงานกับคนต่างชาติเนี่ยก็ มันก็มีความเสี่ยงอยู่แหละนะทุกคนค่ะมันก็มีความเสี่ยงแต่ว่าก็คือถ้าในเมื่อ เราตัดสินใจมาแล้วเรามั่นใจนะคะเรามั่นใจแล้วว่าเขาเป็นคนดีกับเราจริงๆก็ตัดสินใจมาเถอะค่ะแต่ว่าถ้าเรายังไม่มั่นใจก็ไม่ต้องตัดสินใจที่จะแต่งนะทุกคนค่ะก็คือ ก็หาคนภาษาเดียวกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเห็นกันดีกว่ามันจะได้แบบดีกว่าที่มาตัดสินใจมาแต่งงานกับคนต่างชาติที่เราไม่รู้ ญาติโกโหติกาเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นมายังไงอะไรเงี้ยนะจะดีกว่าเนาะนะคะเพราะฉะนั้นก็ขวัญก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้เนาะมันจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับฟังนะคะคือบางทีเนี่ยขวัญก็นะนั่นแหละ ไม่รู้ว่า ทำคลิปวิดีโอไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆฟังจบกันหรือเปล่านะคะไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยฟังแล้วเข้าใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนค่ะคือบางทีเนี่ยขวัญก็นึกอยู่เหมือนกันนะว่าบางทีนั่งทำคลิปวิดีโอแบบเนี้ยมันเสียเวลาทิ้งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยที่เพื่อนๆเข้ามาฟังแล้วเพื่อนๆจะเข้าใจไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็พยายามหน่อยนะทุกคนค่ะพยายามฟัง ให้มันเข้าใจนะคะถึงและถ้าสมมติว่าไม่เข้าใจจริงๆเนี่ย ให้ ส่งข้อความมาถามขวัญได้ทุกคนค่ะหรือว่าคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะนะบางทีเนี่ย ถ้าสมมติว่าจะคอมเมนต์มาแบบเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยคือขวัญคิดว่ามันก็ได้นะทุกคนค่ะแต่คือบางทีเรื่องส่วนตัวของเราเนี่ยไม่ต้องเล่าในคอมเมนต์ก็ได้อะไรเงี้ยนะคะคือเราก็สามารถที่จะแบบว่า ส่งข้อความมาหาขวัญก็ได้นะคะ add Facebook มาหาขวัญแล้วก็ส่งข้อความมาก็ได้นะทุกคนค่ะนะบางทีมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่แบบ sensitive เรื่องอ่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นก็ เล่าให้ขวัญฟังดีกว่านะคะถ้าคอมเมนต์ก็คอมเมนต์คือมันเป็นคอมเมนต์ที่เปิดคือทุกคนสามารถเข้าใจได้อย่างนั้นนะได้นะทุกคนค่ะนะ นะคะสำหรับคลิปวิดีโอชวนคุยในวันนี้นะคะขวัญก็คงจะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าเพื่อนๆนะคะมีคำถามข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอแล้วก็ add Facebook ขวัญมาได้นะคะขวัญก็จะแปะลิงก์ Facebook ขวัญเนี่ยไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ แล้ว สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ